ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับผมสวัสดิ์ เครือพิมายนะครับผม ครับวันนี้ก็มีหลายเหตุการณ์นะครับผมที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับหยิบยกสิ่งดีๆนะครับทำดีได้ดีก็โปรโมทเผยแพร่ออกอากาศทาง เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับตอนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ เขตรับผิดชอบเทศบาลกลางตำบลกลางใหญ่นะครับผมหน่วยกู้ภัยกู้ชีพ นะครับ นี่ ก็เมื่อวานนี้ก็เหตุเกิดเพลิงไหม้ รถ ตัดอ้อยนั่นเองนะครับผมก็เหตุขึ้นหยกๆวันนี้ก็ เหตุเกิดนะครับรถเก๋งชนสุนัขบาดเจ็บนะครับ หนึ่งตัวนะครับผม นะฮะโอ้น่าสงสารเนาะก็เหตุสุดวิสัยนะครับผมผมว่าคาดคะเนไว้นะครับผม พลเมืองดีรับแจ้งเหตุ นะครับ รถเก๋งชนสุนัขนะครับผมนะฮะ ได้รับบาดเจ็บนะครับผมนะหน่วยกู้ชีพ หน่วยกู้ชีพเทศบาลกลางใหญ่ก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ทำบาดแผลเสร็จเรียบร้อยนะครับเจ้าของรถรับผิดชอบ รับไปเลี้ยงดู นะครับผมนะฮะอ่ารับผิดชอบรับไปเลี้ยงดูนะครับ เพราะว่าอ่า สุนัขตัวนี้ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับเจ้าของรถก็รับผิดชอบนะครับ ก็เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับเทศบาลกลางใหญ่ นะครับผม นะหน่วยกู้ชีพเทศบาลกลางใหญ่นะครับผมในเขตรับผิดชอบนะฮะ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับที่ พลเมืองเมืองดีได้แจ้งมานะครับ เราไปดูภาพเหตุการณ์พร้อมๆกันเลยนะครับผมนะจะเจอกู้ชีพกู้ภัยหญิงนะคนเมื่อวานนี้ที่มาช่วยดับเพลิงนั่นแหละครับผม ช่วยดับเพลิง ที่ว่ารถไฟไหม้อ้อย อ๋อที่ อ่าไฟไหม้รถตัดอ้อยนั่นแหละครับผมอ่ะเราไปดูพร้อมๆกันกับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ นี่เรามาดูภาพเหตุการณ์ เอาภาพเหตุการณ์แรกก่อนนะครับผมที่ เก๋ง นะครับ ชนสุนัขได้รับบาดเจ็บนะครับผม นี่นะครับ เอา ข้อความออกก่อน นี่นะครับผมนะสุนัขได้รับบาดเจ็บนะครับผม เพศไหนไม่ระบุบอกนะครับผมก็สังเกตแล้วเหมือนเหมือนจะเป็นเพศเมียนะครับ นะฮะ อ่าก็ หน่วยกู้ชีพนะครับเทศบาลกลางใหญ่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีเหตุวสี่สิบรถเก๋งชนสุนัขได้รับบาดเจ็บนะฮะอยู่แถวข้างทางนั่นเองนะครับผม หน่วยกู้ชีพเมื่อได้รับแจ้งก็ลุดไปที่เกิดเหตุนะฮะก็พบสุนัขนะฮะนอนอยู่หน้า รถเก๋งนะฮะกระจังรถเก๋งก็พังนะครับ พังเสียหายไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ก็ หน่วยกู้ชีพก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นกับสุนัขนะอาจจะเป็นเพศเมียแหละครับผมผมสังเกตดูแล้วนะครับไม่ได้ระบุมาว่าเพศเมียเพศผู้นะครับผม นะฮะอ่ะว่ากันไป อ่ะเอ่อ ช่วยดันภาพขึ้นหน่อย ได้ได้ได้นี่ครับผมนี่สุนัขท่านตัวนี้นะครับผมน่าสงสารนะครับแต่หน้ารถกระจังรถเก๋งนี้พังเลยนะครับผม คงจะชนแรง นะครับทำให้สุนัข ได้ได้รับบาดเจ็บนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็เวลาต่อมานะครับผมนะฮะหน่วยกู้ชีพเทศบาลกลางใหญ่ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นกับเจ้าสุนัขนะฮะ สงสัยจะเป็นเพศเมียนะครับผมโอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ต้องมัดปากนะครับผมจับมัด มัดปากนะครับ สุนัขไว้นะครับผมอ่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองท่านนี้นะครับผม เจ้าหน้าที่ กู้ชีพหญิงท่านนี้ก็มาช่วยนะครับออกงานทุกวันเลยนะครับผมนะฮะเสียสละเวลานะครับเพื่อจะมาช่วย สุนัข ตัวนี้นะครับที่โดนรถชนนะครับผม ชนแล้วก็ปฐมพยาบาลนะครับก็มาภาพสองมานี่ปฐมพยาบาลเราจะทำนะครับผม อย่างละมุนละม่อมนะครับทำ ก็ความเมตตานะครับ นะฮะ ก็ทำบาดแผลเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ หน่วยกู้ชีพนะครับก็ สอบถามนะครับผมเจ้าของรถเก๋งรถเก๋งก็อธิบายให้ฟังนะครับอย่างที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างที่เข้าใจกันนะครับทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันก็ตกลงก็เจ้าของรถนี้รับผิดชอบนะครับผมรับผิดชอบก็คือรับหมาไปเลี้ยงนะครับให้มาหายขาดเลยครับคงจะเลี้ยงดูตลอดไปนะครับขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับผมนะฮะเจ้าของรถนะฮะรับรับไปแล้วก็เลี้ยงดูแต่ เจ้าหน้าที่ก็ติดตามอยู่นะครับผมติดตามว่าเลี้ยงไปถึงขั้นไหนแล้วเป็นยังไงมั่งอาการเป็นยังไงมั่งนะครับถ้าอาการไม่สู้ดีหรือว่ายังไงก็ทางกู้ชีพหรือว่ายังไงทางจะก็ต้องพาเจ้าตัวนี้ไปหาหมอนะครับสุนัข เพศหญิงนี่แหละครับไปหาหมอนะครับผมเพื่อให้ชีวิตรอด ก็สิ่งที่มีชีวิตนะครับนะ เป็นสุนัขก็ก็มีชีวิตเขาก็รักชีวิตเขา เหตุไฉนที่ รถเก๋งมาชนเพราะ อาจจะ มองไม่เห็นนะครับอาจจะวิ่งตัดหน้าหรือว่ายังไงครับผมทั้งสองฝ่ายก็ ตกลงกันได้ครับ นะหน่วยกู้ชีพก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำพันบาดแผลเรียบร้อยเช็คร่างกายหรือว่าคงจะเอาไปหาหมอก่อนนะครับก่อนจะเอาไปเลี้ยงดูนะครับไปหาหมอหมอให้เช็คดูว่าอาการเป็นยังไงมั่งนะ นี่เบื้องต้นแล้วก็จะได้หยุกยาเอาไป ให้สุนัขท่านนี้ นะครับที่ว่าเอานำไปเลี้ยงนี้ให้ไป เอาให้กินยาทานยาทาแผลให้นะครับผมนะ ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของรถเก๋งนะที่ชนสุนัขแล้วรับผิดชอบนะครับผม สังคมก็มองแล้วก็ชื่นชมนะครับชื่นชม นะฮะ ดูภาพต่อไปนะครับช่วงนี้นะภาพนี้นะครับดูนะครับผมโอ้โหนี่ครับชนแล้วไอ้ช่วงนี้คงจะ โอ้โหนิ่งนะเจ็บนะครับผมนี่นะครับเจ็บนิ่ง นิ่งเลยนะครับผมสุนัขเพศเมียท่านนี้แล้วก็มองแล้วนะครับนิ่งเลยนะครับผม อ่าเออ ช่วยซูมช่วยซูมหน่อยครับซูมให้มาใกล้ๆหน่อยให้เห็นจะๆหน่อย ซูมใกล้ๆหน่อยครับผมนี่นะครับผมโอ้เจ็บน่าดูนะครับไม่กระดุกกระดิกเลย เป็นสงสัยจะเหมือนชนซี่โครงนะครับผม นะหรือว่าจะขาผิดรูปอะไรนะรายละเอียดไม่อ่าทางกู้ชีพไม่ได้บอกนะครับผมบอกแต่รายละเอียดว่าอ่าเก๋งชนกับอ่ารถเก๋งชนสุนัขได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะฮะเจ้าของรับผิดชอบไปเลี้ยงดูต่อไปเพราะนี่คือหนึ่งชีวิตเหมือนกันขอบคุณเจ้าของรถที่มีจิตใจเมตตาในครั้งนี้นะว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับผมเอาไปเลี้ยงดูนะครับ ก็คงจะเอาไปหาหมอก่อนนะครับไปหาหมอเสร็จเรียบร้อยหมอก็ให้ยามารักษานะครับแล้วก็ตามนัดหมอนะครับอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เอาไปให้หมอดูเช็คอาการนะฮะนี่ต้องอย่างนี้นะครับผมนะหนึ่งชีวิตฝากไว้กับท่านนะครับอ่าท่านเจ้าของรถเก๋งนะครับที่ชนสุนัขนะครับผมนะฮะอ่าดูอีกภาพหนึ่งนะครับ นี่นะครับภาพนี้เขาคงจะเจ็บนะครับ นะฮะ อาทีมงานซูมมาหน่อยครับซูมหน่อยนี่ครับคงจะเจ็บหน้าดูเลยครับผม นี่ดูดิครับผมโอ้โหน่าสงสารนะครับ หนึ่งชีวิตนะครับผมถ้าคนเราข้ารถชนนี้คงใส่คงจะร้องโอกอากโอกอากแล้วป่ะนะนะครับแต่เจ้าตัวนี้ก็ไม่ร้องเก็บความรู้สึกไว้ในใจเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเขาอดทนนะครับผมเป็นหมา หมาไอ้สุนัขเพศเมียแกร่งเขาว่าอย่างนั้น แข็งแกร่งเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมนะฮะ นี่นะครับเหมือน นี่นะครับผม ทีมงาน กู้ชีพเทศบาลกลางใหญ่นะครับผมหญิงท่านนี้ก็เสียสละนะครับผมเมื่อวานนี้ก็เสียสละวันนี้ก็เสียสละนะครับมาดู เจ้าเจ้า สุนัข เพศเมียตัวนี้นะครับผมบาดเจ็บนะครับอ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผ่านการอบรมมาจะมาทำนี้ไม่ได้นะครับ ต้องผ่านการอบรมไม่ใช่ใครๆก็ทำได้ ทำได้อยู่แต่ผิดนะครับ แทนที่เขาจะหายกลับตายอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมต้องถามนะศึกษาอยากจะเป็นกู้ภัยกู้ชีพหรือว่ายังไงต้องผ่านการอบรมอันนี้ก็ พนักงานท่านนี้ก็ผ่านการอบรมมาเป็นอย่างดีนะครับกู้ชีพท่านนี้นะครับ ขยันนะครับทุกวันนะครับ นั่นนั่นก็ผู้บังคับบัญชาถ้าเห็นหรือว่ายังไงก็นะครับฝากดูแลหรือว่า ตำแหน่ง หรือว่ายังไงพิเศษยังไงก็อ่ะพูดคุยกันนะครับในวงการกู้ชีพนะกู้ภัยนะครับจิตอาสามาช่วย สุนัขตัวนี้นะครับผมที่ได้รับบาดเจ็บจากการรถเก๋งชนนี่แหละครับผม นะฮะ นี่ ก็ภาพเป็น ข่าวนะครับผมก็สิ่งดีๆนะครับผม นำคนดีเข้าสู่สังคมแม้กระทั่ง รถเก๋ง ชนหมา เขาแจ้งไปหน่วยกู้ชีพก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับหน่วยกู้ชีพเทศบาลกลางใหญ่รุดมาเลยนะครับผม นะฮะ เพราะว่าเป็นห่วงนะครับ นะถึงถึงถึงจะเป็นสุนัขแต่เขาก็มีชีวิตเหมือนคนเรานี่แหละครับผมเจ็บปวดเหมือนกันแต่เขาพูดไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ อ่ะ เออเห็นแล้วก็ อ่าน่าเป็นห่วงนะครับผม ขอให้หายเร็วๆนะครับผม นะฮะขอให้หายเร็วๆนะครับผม แน่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมกู้ชีพเทศบาลกลางใหญ่นะครับผมที่ลุ ลงไปช่วยเหลือ สุนัขเพศเมียตัวนี้ที่โดนรถเก๋งชนนะครับผมพอชนไปแล้วรถเก๋งคันนี้ก็มาหาใจเมตตาเช่นกันครับไม่หนีไปไหนไม่ขับหนีนะเขาขับหนีก็ได้แต่ไม่หนีครับผมเขาก็ลงรถมานะครับคงจะโทรศัพท์ไปหาหน่วยกู้ชีพเนี่ยครับเทศบาลกลางใหญ่ให้มาช่วยเหลือสุนัข เพศเมียตัวนี้นะครับ เจ้าของรถไม่หนีครับนะฮะคงจะโทรไปหานะครับผมพอแล้วก็ รับผิดชอบ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พาเจ้าสุนัขตัวนี้ไปหาหมอพอหาหมอเสร็จเรียบร้อยค่าหยุกค่ายาเขาก็จ่ายเองนะครับรับผิดชอบนะครับผมนะครับก็ไปเลี้ยงที่บ้าน นะฮะ นะตามหมอนัดก็จนหายนะครับในนะคนดีนะครับผม ก็เล็งเห็นความดีนะครับเราทำไปเถอะอย่าไปหวังว่าโอ้เราทำดีแล้วเราจะร่ำจะรวยนั้นอย่าไปอย่าไปคิดครับผมสิ่งดีๆตามมาเองครับอย่าไปคิดนะครับอย่าหวังผลผลสิ่งตอบแทน ก็ว่าอย่างนั้นนะฮะก็ทุกคน นะฮะ ทุกวงการนะครับผมก็นั่นแหละนะครับทำดีเข้าไว้ไม่เสียหลายนะครับผม นะฮะ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ นะครับ ก็เหมือน นี่ครับเดี๋ยวให้ดูก่อน นะฮะ ก็เหมือน นี่กู้ชีพกู้ภัยสองท่านนี้นะครับผม นะฮะ นะครับกู้ชีพเป็นพนักงานหญิงนะครับกู้ชีพเทศบาลกลางใหญ่ เน้นผู้ชาย นะครับ ส่วนมาก ส่วนมากก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ กับครอบครัวที่จะมาเป็นกู้ชีพกู้ภัยนี่ต้องเสียสละจริงๆนะครับผมต้องเสียสละจริงๆนี่อย่างภาพเหตุการณ์ที่ผมให้เห็นนี่ก็คือเจ้าหน้าที่หญิงนะครับเทศบาลกลางใหญ่นะครับเสียสละเวลา นะครับ คงจะอาสาลงมาเต็มที่เลยครับ ออกเหตุทุกครั้งเลยนะครับ ที่จริงแล้วไอ เหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่ว่าไฟไหม้ไฟไหม้รถตัดอ้อยนะครับที่จริงนะเจ็บสายมาต้องผู้ชายนะครับแข็งแกร่งอันนี้ผู้หญิงเก็บนะครับผมเขามีการ อบรมแล้วก็มีการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีนะครับนี่กำลัง ไอการเจ็บสายถ้าเกิดเจ็บไม่ถูกวิธีนะเมื่อยนะครับอันนี้เจ็บถูกวิธีไม่เมื่อยนะครับผมเทคนิค นั่นเองนะครับผมอขอชื่นชมนะครับหน่วยกู้ชีพเทศบาลกลางใหญ่นะครับวันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่หญิงท่านนี้มาช่วย ลงพื้นที่ออกเหตุทุกครั้งเลยนะครับขอให้ทำอย่างนี้ทำความดีตลอดไปนะครับผมครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือขอชื่นชมนะครับผมอ่า หน่วยงานนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็กู้ชีพเทศบาลกลางใหญ่ นะฮะ ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผมเนี่ยเวลาก็หมดนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย นะฮะ แล้วก็ TikTok วราพรพาเที่ยวนะครับแล้วก็ คูอ่า YouTube Google นะครับบ้านผือทีวีนิว นะ Google นะเขียนภาษาไทยเลยบ้านผือทีวีนิวนะก็จะเข้าอ่าข่าวดูข่าวสารข้อมูลได้เลยนะครับผมแล้วก็ ใน YouTube นะครับบ้านผือทีวีนิวภาษาไทยเข้าไปดูเหตุการณ์เรื่องเล่านะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับผมอ่าผม สวัสดิ์เครือพิมายเรื่องเล่าข่าวบ้านผือรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว สวัสดีครับ ห้องเสื้อวราพรตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู